อุตรดิตถ์กำลังเผชิญกับมรสุมอย่างหนัก พายุพัดกระหน่ำทำให้หลายอำเภอน้ำท่วมชาวบ้านต้องพึ่งพาหลังคาเป็นที่หลบภัย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนายระวีเล็กอุทัย สสจากอุตรดิตถ์ในสังกัดพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบจากพายุบัวลอย ซึ่งสร้างความเดือดร้อนแก่หลายจังหวัดในประเทศไทย โดยล่าสุดจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักหลายอำเภอประสบปัญหาฝนตกหนักติดต่อกันส่งผลให้น้ำในอ่างเก็บน้ำคลองตรอนเกิดล้นทะลักออกมาทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลันในหลายพื้นที่ปัจจุบันมีถึงสามอำเภอที่ได้รับผลกระทบคืออำเภอทองแสนขัน ที่มีสองตำบลแปดหมู่บ้าน อำเภอน้ำปาดที่มีสองตำบลห้าหมู่บ้านและอำเภอท่าปลาที่มีหนึ่งตำบลห้าหมู่บ้านโอ โดยเฉพาะในเขตอำเภอทองแสนขันมวลน้ำได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจโดยระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง เมตรทำให้ชาวบ้านจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน นายระวีกล่าวต่อว่าสำนักงานพรรคเพื่อไทย ในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานรัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนคล้ายกับการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด เนื่องจากขณะนี้ระดับน้ำสูงและมีมวลน้ำมหาศาลสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นทำให้บ้านเรือนที่ตั้งอยู่ใกล้คลองห้วยแมงบางหลังก็ได้รับผลกระทบจนถึงชั้นสองสำหรับรถยนต์และจักรยานยนต์จำนวนมากรวมไปถึงอุปกรณ์การเกษตรก็ถูกน้ำท่วมชาวบ้านที่ไม่ทันตั้งตัวจึงติดอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงานพยายามทำงานอย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนต้องฝากชีวิตไว้กับหลังคาบ้านเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์บางคนยังให้ความเห็นว่าฝนตกหนักขนาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีต ในระยะหลังจากสถานการณ์สงบและกลับสู่สภาวะปกติแล้ว เราหวังว่าเจ้าหน้าที่จะเร่งสำรวจความเสียหายทั้งในด้านที่อยู่อาศัยและชีวิตเพื่อทำการเยียวยาให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบเพราะการเกษตร ในพื้นที่เกิดความเสียหายมากมีกลุ่มครอบครัวมากมายที่ไม่ได้มีรายได้ข้อมูลที่สะสมไว้ในอดีตเมื่อรัฐบาลดำเนินการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบชิ้นละ เก้าพัน บาทจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้ซึ่งเราขอเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างรวดเร็วเพราะประชาชนไม่สามารถรอได้ในสถานการณ์แบบนี้นายระวีกล่าวสรุป แต่อาจจะมีคนตั้งคำถามว่าเงินเยียวยานี้เพียงพอแก่ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นหรือไม่ หรือพวกเราต้องรอคอยการช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐนานแค่ไหนกันมาร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เพื่อให้เราได้พูดคุยและหาทางแก้ไขร่วมกัน